มาผู้นั้นถ่ายรูปเด้อบาดนี้
อ่ะ อ่ะ เตรียมตัวนะฮะ ฮึดฮึดฮึด นี่ ไฟฟ้าไฟ
แต่พี่พายตรงอย่างเดียวนะพี่แต่ผมบังคับซ้ายขวาให้
อ่า
ต้องอย่างเดียว
อ่ะไปเลย
ล่องแก่ง
ล่องแก่งฮะล่องแก่ง
การไม่ใช่
อืม
แก่งที่ไหนนะ
เขื่อนขุนด่าน
ด่าน
เออ
ปูนเอา
<laughs> อ่าฮัลโหล
โอ้โอ้ชนคนหิน
สู้ตายสู้ตาย
พายเรือ
สนุกไหม
ไปเรือ
โอ้ย ดีๆก็มาพายเรือ
ข้างบนมันแรงนะมันแรงข้างล่างไม่
เสียวไหมจ้าก็เสียวเสียวเรือจ้า
น้ำอันนี้มันนี่แหละ
ใช่
มันนิ่งพุ่นมองเข้าไปเรียนที่ไทยไอ้มึงเข้าไปนะ
ไหน
กามอนแหม่
อ๋อคนละอย่างนั้นมัน
อันนั้นน้ำใส ใส
มันเล่นทั้งวันเลย
ใสใสกิ๊บแม่หรือเปล่า
อยู่เพชรบุรี
น้ำไหลไหล
อันนี้มันต้องผ่านอะไรนะไอสวนลุงเล็กอะไรใช่ไหม
เอา
ผ่านใช่ไหมอ๋อ
หาปลาเหรอ
เล่นน้ำมัน
อืม
มันมีผาตรงกลางอ่ะนะ
พวกนี้น้ำมันจะไม่ลึกใช่ไหม
มันลึกเป็นบางช่วงครับพี่
ใช่ไหม
ถ้าลึกสุดก็ประมาณ2 เมตร
อ๋อ
ตื้นสุดก็ประมาณ
อ๋อ แต่ก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์จันทร์ทั้ง4 วัน ถ้ามาอังคารพุธพฤหัสน้ำจะปิด ไม่มีน้ำให้ล่องเลย
ก็คือมานั่งเล่นเลยได้แต่ไม่มีน้ำเล่น นี่ไง
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยอยากโดนสาดอยากโดนสาด อยากโดนสาดน้ำ
อ๋อแถวนี้เป็นนี่อ๋อ มันจะไหลเป็นจุด
โอ้ยร้อนร้อนร้อนขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
นี่ไง
ร้อนจังเลยร้อนจังเลย
อ๋อมันจะแรงเป็นบางช่วง
ตรงนี้สวน
อ๋อตรงนี้เหรอใช่ไหมอ๋อ นี่ไงเสียนสวนลุงเล็กไอ้ที่เราจะ <laughs> เราเข้ามาไม่ได้
ตั้งแต่ตรงนี้ยาวลงไปเลย
อ๋อ
เราจะลงเล่นน้ำตรงไหน
เราขึ้นเล่นข้างบน อ๋อนี่ไง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว หมดแล้ว นั่ง นั่ง นั่งผิดทางแล้ว อ๋อฝั่งนี้มันล่มนะคนเลยเยอะ ฝั่งนี้ เอาแล้ว นั่งผิดฝั่งนะ เออ นั่งผิดฝั่ง อ๋อ เออ มาแล้ว คนนั่ง คนนั่งซ้อนท้ายจะไม่ไหวแล้ว
เมีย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 ไม่มีคนแล้วใช่ไหมลงไหม ไม่นานจะนี่นะ
มันร่มไงอ๋อสวนลุงเล็ก
เป็นจะล่มแหละลงได้ไหม
นี่ไง
สวนลุงเล็กนี่ร่มตลอดทาง
อ๋อมันร่มตลอดเลยถึงว่าคนมาเยอะ
อย่าเล่นน้ำ
ร่มเช้ายันเย็นเลยพี่
ใช่ไหม
ขวาขวาขวา
อืม แต่ตรงนี้มันไหลแรงนะสวนลุงเล็ก
น้ำเชี่ยวครับ
อืม แต่มันร่ม
เดิน
กลับ
<laughs>
ล้อด้านบนฮะ
ไม่ได้ ถอยถอยถอยขึ้นต้นไม้น่ะ
ไม่ได้
เดินยากครับพี่
มันแรงนะมันแรง
เพราะว่าเขาจะติดป้ายบอกเลยพี่ว่าสุดเขตเขาจะไม่ให้เลยมาพี่
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเลยมาแล้วมันจะกลับยากครับ
อ๋อ
จากสวนลุงเล็กอะพี่ ลูกค้าก็ชอบไหลเลยมาข้างล่างครับพี่แล้วกลับไม่ค่อยได้ครับ
อืม อืมแล้วเดินขึ้นบนก็เดินยากด้วยเนาะ
อ๋อนี่ไงก็ต้องเลยมาขึ้นนี้
ใช่ครับพี่
ไม่มันคนละที่กัน
คนละที่กันนะพี่
มันคนละที่กัน
อ้าว ไปไม่ได้นะชี
มัน
โทรศัพท์ที่เขามารับ
โอ้ยต้องมันน่าจะอ้อม
ไปไม่ได้
อันนี้จะเป็นรีสอร์ทครับ
<laughs> อืม
ถ้าเดินขึ้นไปนี่ก็เข้ารีสอร์ท
รีสอร์ทอ๋อ
อิงทานรีสอร์ท
อืม ไออะไรแก่งสามเส้นอะไรอยู่ตรงคือตรงนี้ใช่ไหม
แก่งสามชั้นนะ
เอ้ยใช่ใช่สามชั้น
อ๋อเดี๋ยวลงไปอีกครับ
อ๋อ ก็แสดงว่ามันอยู่ก็อยู่โซนเดียวกันหมดเลยเนาะ
ใช่
แต่เราแต่ข้างบนคือมันอยู่แค่ต้นต้น
ใช่
อ๋อพวกนี้คือมันอยู่ข้ามท้ายๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไหวไหม
ฮะ
อันนี้เป็นรีสอร์ทเขา อันนี้เป็นของพื้นที่รีสอร์ทพี่หน่อย
เออเราก็เช่ารีสอร์ทไว้ปีหน้า
ปีหน้าเราต้องมา
อันนี้ไม่ใช่ลูกค้ารีสอร์ทนะเป็นลูกค้าที่เขา ล้นออกจากสวนลุงเล็ก
อ๋อ
สวนลุงเล็กเขาเต็มแล้วก็เลยเข้ามา
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ อิงอ๋ออิงทาน
ขโมยของเขา
อันนี้คืออิงทานรีสอร์ทพี่น้อย อ๋อแต่เขาก็เปิดเรื่องนี้ให้เข้ามาได้
แตกซะเนาะ ฝากไว้ได้ไหมฝากไว้หน่อย
พี่น้อยตอนนี้เขาเรียกอิงทานรีสอร์ทตอนมาข้างหน้าเรามาตรงนี้ เล่นได้
ตรงนี้นะ
ได้อิงทาน
อันนี้แกงอันนี้เขาเรียกอะไร
อิงทานรีสอร์ท
อิงคานใช่ไหม อ๋อที่เราจะมาอบรม
ตรงนี้เหรอ
อ๋อ
ตอนใน อบรมชับมาตรงนี้ไหม ไม่ใช่อบรมไปดี
ไม่รู้เลยผมไม่ได้มา
ไม่เดี๋ยวเราจะมามิถุนา
อ๋อ พิจารณาจะมาตรงนี้ ได้อยู่นะ เขาเปิดน้ำไม่เล่นอยู่
เราก็ไม่ต้องอบรมเราก็มานั่งเล่น
อ๋อเราก็นั่งได้อย่างนี้เราปล่อยให้เขาลมอย่างนี้
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะว่ากัน อันนี้คือเรามาสำรวจพื้นที่ใช่ไหม อ๋อตรงนี้โหดูเป็นเหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลยอะ
เอาไฟมาลง
อ่า อ่ะถือไว้
มันยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช้ได้มันตัดอยู่ แต่มันก็กระพริบกระพริบมันจะเกิด
โอ้รีสอร์ทนี่ทัน
ใช่โอ้โห
รีสอร์ทอะไร
ทานน้ำริเวอร์ครับ
ทานน้ำริเวอร์
น้ำริเวอร์หันมานอนคืนนี้เลย
น่าจะหนักอยู่นะเนี่ย
แพงอยู่ครับ
แต่พี่เขาบอกว่าแพง
แต่จะเต็มไว้พี่รีสอร์ท
อืม
จองล่วงหน้า
อืม บรรยากาศมันได้ด้วยเวท
นี่ไงพวกเราต้องอย่างเงี้ยมาตั้งอย่างเงี้ยอร่อยเนาะก็ฮอตอ่อนมาตั้งสิเนาะ ตามป๊อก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 กิน ค่ะแจ้ง ขอหน่อยขอหน่อย
<laughs> ซุ้มเสือ
ระวังหัวด้วยนะครับ
ระวังหัว
หัวหัวค่ะหัว
อ๋อ โอ้ดูฝั่งโน้นคนอย่างเยอะเลย
อ๋อ อ๋อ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 สัน
เดี๋ยวปล่อยไหลไปแล้ว
เออเออเออ ฉันจับแม่ฉันจับแม่ จับเรือจับเรือ
มันเป็นคือมันเป็นน่าจะเป็นโขดหิน
นี่การโรงแรมนี่
นี่โรงแรมด้วยโอ้โห
เอ้ย
โรงแรมนี่กัน
นี่
ต่อสักคืนไหม
ดูต่อเลยดีไหม
นี่เราเหมือนเรามาสำรวจนะ
ลูกห้างแล้วอยากกลับบ้าน
มันฮอนถ้ามันมาสิมันบ่ฮอนเด้อ
น้องโบพลาดแล้ว
จำชื่อโรงแรมได้กัน
ฮะ
ต้องถามน้องเขา ไอ้นี่โรงแรมอะไรคะ
นี่ภูสักการครับ
ภูสการ
ภูสักการ
อ๋อภูสการนี่ไง
นี่ไง เดี๋ยวจะซูมให้
อ๋อ
สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยพี่วิทย์
เราไม่นึกว่าคนมันจะมาเยอะขนาดนี้
มันเรามาถึงทุกที่แล้วตรงเนี้ย ลงมาจากข้างบนดูถึงทุกที่ ไอ้กล้องจะส่องมาเขามา
คนเยอะมากเลย
โอ้
โอ้
เที่ยวลอยเนาะ
อะ ปา
เอากล้องมาส่องดีๆนะ
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยเร็ว
โอ้โห อืมถ้าน้ำคุณด่าน ดูคน
เรายังไม่นึกเลยว่าคนมันจะเยอะอย่างนี้นะคะน้ำคุณดาด
ดูดิ เออ เห็นไหมอือหือ คนข้างหน้าเป็นไงบ้างเนาะนั่นน่ะ อือหือ ฮะ
เราเป็นผงนกแควนกินอยู่ทะเลทรายหล่น
ดูดิคน
ฮะ ตายแล้วเตรียมตัว ค่ะ เอาไปฟังแล้วไอ้ตา
อ่า โอ้มีสไลเดอร์ด้วยตรงนี้
ใส่
นี่ไง <laughs> มีสไลเดอร์
ตามมาเลยตามเข้ามาเลย
เอามา
เออ
สงสัยต้องต่อยสักคืนแล้วมั้งเนี่ย
นี่เรียกสวนคุณเล็กด้วย
อ๋อ
มีลุงเล็กกับคุณเล็ก
คุณเล็กกับลุงเล็กอย่าลืมนะ
แต่ลุงเล็กจะอยู่ข้างบนลุงเล็ก
จะเป็นโฮมสเตย์ดิ
อืม
คุณเล็กนี่จะเป็นลานกลาง
อืมส่วนมากก็อันนี้คือจะเป็นลานกางเต็นท์ฝรั่ง <laughs> อื้อหือ มันเยอะจริงๆนะแต่เราไม่รู้เนาะ อือหือ
ถ้าเรามาไม่มาเราก็ไม่รู้
นี่ไงนะ ท่าน้ำคุณด่านเนาะ
นะถ้าน้ำ
ขอให้สาดใช่ไหม <laughs> นี่ไงอันนี้คือมันมาสุดตรงนี้ใช่ไหม
จุดแวะครับพี่
อ๋ออ๋อ
เล่นน้ำ
ก็แวะเล่นได้นะ
เล่นน้ำก่อน
แวะเล่นสไลเดอร์
ไหนไหน เออไปเล่นสไลเดอร์หน่อย
นั่นไง อืม
ยังมีรถมารับใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวต้องไปอีกครับพี่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
อันนี้เพิ่งครึ่งทางเลย
ยังไม่
เอ้า
เพิ่งครึ่ง
ของเราท่าแก้วเหรอ
ใช่ครับขึ้นบ้านแค่
อันนี้ท่าอะไรท่า ขุนด่าน
อันนี้เป็นรีสอร์ทพี่เขาให้แวะเล่นน้ำได้
<laughs> แวะเล่นสไลเดอร์ก่อนนะ
แวะเล่นสไลเดอร์
เอาเข้าใจว่าพาเรากลับมาเดินทางเดิมอ๋อไม่ได้สิ
บ้า มันย้อนกลับไปนี่
มันย้อนแม่ที่ไหนล่ะเออ
<laughs> มันน้ำไหล
ตายแล้ว
<laughs>
เออ
ไม่ไหวนะ มันไม่ไหวนะ
พายเรือทวนน้ำมันเป็นยังไงเนาะ
ท่าน้ำขุนด่านนี่
มันยาวเหมือนกันนะท่าน้ำคุณด่านเนี่ยนี่ไงท่าน้ำคุณด่านนี่ยาวเหมือนกันเนาะ อ๋อเป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์ตรงนี้
อันนี้เขากางเต็นท์ด้วย
นี่ก็เป็น กางเต็นท์
ตันเราทำไมต้องเป็นลุงเล็กกับตัน
ก็ไม่รู้ไง ไม่รู้
แต่ยังดีนะที่มีทาง
แต่เราก็รู้หมดกันทุกที่แล้วตอนเนี้ย
ท่าน้ำขุนด่านเรามาโซนนี้ยังได้เลย
ใช่ เพราะตอน search ดูมีแต่ขึ้นแต่สวน ลุงเล็กลุงเล็กอ่ะ
ส่วนมากเขาไปเล่นสวนลุงเล็ก
ใช่ ใช่ใช่ครับสองที่ เพราะ search มันก็ขึ้นตรงนั้นอย่างเดียว
น้ำเข้าอยู่เลย
จุดอันตรายน้ำลึก
โอ้ โหตอนที่มา3 ชั่วโม
ไม่
ง อันตรายน้ำลึกใส่เสื้อชูชีพ
อ๋อเขาให้ขึ้นตรงนี้จะเล่นน้ำก่อน
นี่เจอเรียกอะไรเนี่ย
เล่นสิ
ปล่อยไหลไปเลยนะครับพี่
ฮะ
เดี๋ยวปล่อยไหลไปเลยครับ
อืม
อ้าวแล้วยังไงต่อพี่ขึ้นตรงนี้เหรอ
แวะให้เล่นน้ำครับพี่
อ๋อโอเค
ไปต่ออีกครับ
อ๋อ
ไปต่ออีกทางนะ
ได้ได้ได้ เล่นน้ำ
อืม ก็ไม่ต้องลงก็นั่งเล่นอยู่นะ
จะลงเราต้องให้อีกคนนึงจับไว้
น้ำก็ ไม่น่าจะใช่ไหม
ถ้าผมไปยืนเนี่ยประมาณ
อ๋อ
เอาตุ๊กตาตุ๊กตาแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
ก็นะครับ
น้ำประมาณคอ
พอเลยเหรอ
อืม